โอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone4 Extreme นะครับผมนี่ก็แผ่นฮาโลวีนนะทุกคนโคตรสวยดูดิ แต่ถ้าเป็นแบบมืดจะสวยกว่านี้ผมว่านะ โอเคครับวันนี้เราก็จะมาทำคอนเทนต์นะเปิดไข่นะไม่ใช่เปิดไข่เรียกว่าเป็นกล่องแล้วกันกล่องฮาโลวีนนะครับ กล่องมาใหม่เลยทุกคนนี่อ่ะกล่องมาใหม่นะเว้ย กล่องมาใหม่เอาไปสัก50กล่องพอไหม50กล่องนะครับทุกคนมาจัดเลยครับเราเพิ่มพร่ำทำเพลงไป โอเคครับ50กล่องพอครับวันนี้ ชิวๆไป ก็ขอถาวรสักชิ้น2ชิ้น3ชิ้น4ชิ้น5ชิ้น เวอร์จัด โอเคของในกล่องก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ขอถาวรบ้างอะถ้าไม่ถาวรนี่ก็เกลือจัดๆเลยอะ โอเคเนาะทุกคนมาขอมืออันนี้อันเดียวจบเลย ขอมืออันเดียวจบเลย ขาดมือพอดีนะ โอเคครับผมมาเริ่มที่กล่องแรกครับใครอยากเปิดลองดูได้คลิปนี้นะ ปึ้งขอลูกแก้วครับโอ้โห กล่อง2ปึ้งโอ้โห กล่อง3ไป โอ้โหเข็มยาอ้วนเลยอะ เบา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 ใจเย็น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  เฮ้ยยากอยู่อ่ะเฮ้ยยากอยู่นะเนี่ยเอาไปเล่นไปนะ5กล่องแล้วนะ6กล่องผ่าน7กล่อง8กล่องเฮ้ยพักก่อนมั้งเฮ้ยใจเย็นเย็นพี่ เฮีย2,000นะเนี่ย โอ้โห เรท เท่าไหร่วะเนี่ยผ่านไปแล้ว10กล่องครับผม เกลือล้วนๆครับ โอ้โหได้แต่โอ้โหตอนเนี้ย แม่งไม่มาเลยว่ะทุกคน มาหน่อยดิเฮ้ยมาหน่อยโอ้โหดูดิ มีแบบถอดลูกแก้วกับอันเนี้ยคุ้มไหมเนี่ย2,000เนี่ย ปึ๊บ โอ้โหยา คนผ่านไปแล้วครับ15กล่องครับตอนนี้ มุมไหนว่ามุมบนไหมมุมบนขวามือ ตัดไปเลยปักเข้าให้ เรียบร้อยจังหวะนี้ เกลือล้วนๆว่ะเฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เกินไป20กล่องไม่ได้อะไรเลยครับ โอ้โหได้นี้มา77โอ้โหเกินไปอ่ะ โอ้โห20กล่องนะเว้ยเนี่ย ยาอ้วน โอ้โห อ้าฮะ โอ้โห เฮ้ย rate ออกยังไงวะผมไม่เข้าใจว่ะ rate มันเป็นยังไงวะเนี่ย เฮ้ยเจ็บว่ะเจ็บว่ะ คนผ่านไปแล้วครึ่งนึงอ่ะยังไม่ออกเลยอ่ะเปิดนอกดาวได้ไหมวะ โอ้ได้ด้วยนะแต่ก็ได้ โอ้โหดูของแล้วกันอ่ะ ไปครับต่อครับฮึบ power มาว่ะ โอ้โห ทุกคน เจ็บจริงอย่างเงี้ยเจ็บจริง เฮ้ยมันไม่ได้อะไรเลยวะ50กล่องอ่ะ195,000แคสอ่ะ โอ้โห OBS O ORB โอ้โหถอดลูกแก้ว โอ้โหเปลี่ยนแร ราคาตกแน่ผมว่าเปลี่ยนแรน่าจะราคาตกแน่ๆ คนนั่นจะเปิดกันเยอะ โอ้โหฮาลิง โอ้โหเชื่อได้แต่ ไม่มาสักชิ้นเลยเหรอวะผมหวังชิ้นหนึ่งนะเว้ยผมหวังมืออะไรเงี้ย ขอชิ้นหนึ่งได้ไหมอ่ะพี่ โอ้โหเรทยังไงวะเนี่ยเฮ้ย ท้อว่ะโอ้โห เหี้ยรู้สึกท้อเลยอ่ะทุกคนใครจะเปิดก็ ดูคลิปนี้เป็น เขาว่าเขาเปิดกันได้ง่ายกันแต่ว่าทำไมผมเปิดไม่ได้เลยวะ เหี้ยเปิดไป10 10 30 กว่ากล่องแล้วอะ เฮ้ยมันเกินไปปะวะ เฮ้ยไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ย ดูดิ มือมา โอ้โหทุกคน40กล่องไม่ได้เลยเลยครับ โห rate ออกไงวะเนี่ย rate อะไรวะเนี่ย เวอร์ โอ้โห โอ้โห เชี่ย ว่าจริงเหรอ เฮ้ยเอาจริงดิ เฮ้ยจริงเหรอวะฝันไปปะเนี่ย ไอ้เชี่ย50กล่อง ไอ้เชี่ย50กล่องเลยนะเว้ย โอ้โห ไปเขาเปิดกันได้ง่ายจังวะ แล้วกูเกลือจังวะเฮ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหแพ็กยาทุกคนดูดิ50กล่อง โอ้โห ไอ้เชี่ยเจ็บจัดๆอ่ะ โอ้โหเรียบร้อยครับ ไอ้เชี่ย50กล่องเลยนะเว้ยไอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหนี่อะไรอ่ะ นี่อะไรวะทุกคน อายาเหรออ่ะสักขอสัก สัก5กล่องได้ไหม1 2 3 4อันนี้ผมขอรวมไปเลยแล้วกันนะทุกคนเพราะว่าผมไม่ได้ทำคลิปเปิดไข่ใหม่ให้ดูด้วยอ่ะ ว่าผมยังไม่ได้ทำให้เลยนะไข่ใหม่ใช่ไหม โอ้หมดตูดเลยวะไป มาครับทุกคน พี่กูเจ็บมากเลยวะ พี่ถ้าอันนี้5อันได้อะไรอันคืออะไรวะเนี่ยคือฉายาใช่ไหม โอ้โหแล้วออกยากไหมหาวอนเนี่ยโอ้ย7วันมาว่ะเฮ้ย เอาว่ะไป ผีครับผี ผีอีกแล้วโอ้โห3วันโอเค ผีครับทุกคนก็ ว่าดีไหมก็ไม่รู้ครับก็ทุกคนก็ตัดสินใจเอาเองเนาะ ผมก็ได้ประมาณนี้แหละแล้วก็มีอันนี้7วันมาก็ถือว่าใช้ได้เลย โอเคครับอันนี้10ฟองนะทุกคนนะ ไข่ขอหัวหมีอะไรเงี้ยลองดูเปิดได้ดีไหม ปึ๊บบัตรดันครับ มาครับต่อครับ ไปกันแบบรวดเร็วนะทุกคนนะเร็วหน่อยนะทุกคนก็เสียหัวเลยนะคนนี้ เจ๊งว่ะเจ๊งบงไม่เคยได้ของแท้กับเขาเลยผมอะ เปิดทีไรก็เจอกับเขาทุกรอบเลยว่ะ เนี่ยดูดิบัตรดันล้วนๆเลยผมแม่งดวงมันอะไรวะเนี่ยวันนี้ โอ้โห เออ15ใบโอเค แต่ผมแบบทำอะไรเนี่ยผมก็เกลือเขาหมดเลยนะไม่เคยได้ของดีๆกับเขาเลยนะเวลาทำอะไรนะ เจ๊งเจ๊งแบบเจ๊งเลยอะดูดิ โคตรเจ๊งเลยนะเว้ย เนี่ยผมทำอะไรผมก็เจ๊งไปหมดเลยว่ะอะไรวะ โอ้ โอเคครับผมก็ประมาณนี้เลยครับทุกคนอย่างเจ๊งเลยนะ โคตรเจ๊งเลยว่ะ ถือว่าเจ๊งใช้ได้ครับ ประมาณเราลงโอ้โหเราหมดไปประมาณ 230,000แคสเลยนะ ก็ถือว่า เจ็บจัดๆเลยคลิปนี้ก็ โอ้โหพูดไม่ออกอ่ะทุกคนโคตรเจ็บ เจ็บจริงๆอ่ะ เจ็บไปไหนวะเฮ้ย นี่ก็พวกบัตรดันโอเค คลิปนี้ไม่รู้จะพูดอะไรครับผมก็เจ็บมากๆครับขอโอ้โหขอตัวไปก่อนแล้วกันวันนี้ เฮีย50กล่องไม่ได้อะไรเลยครับ แล้วก็อันนั้นอ่ะไม่ได้หาอะไรเลยครับ10กล่อง10ใบอะไร อย่างนะครับวันนี้ ไม่ได้อะไรเลยครับ โอเค ดวงกระโปกเป็ดมากบอกเลยดวงผมอะ โอเคครับเดี๋ยวดูเขาเปิดกันแม่งได้กันง่ายๆเลยผมไม่ได้อะไรเลยว่ะเฮ้ย50กล่องนะเว้ย โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง Fanta TH ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ